สวัสดีครับทุกคน เอ่อ ผมอยู่ที่อาคารจอดรถนะครับ อืม ก็ชั้นสามนะครับ ก็พยายามจะหาข้าว ข้าวทานที่สุวรรณภูมิก็มีอยู่มุมข้างล่างนะครับ ลึกข้างในสุดแต่ที่ดอนเมืองเนี่ยผมอยู่เขาก็มีจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงประตูทางออกอาคารจอดรถ ที สอง ซึ่งก็อยู่ชั้นสามนะครับ อาคารผู้โดยสารขาออกครับ ผมก็เดินเข้ามานะครับ นี่เข้ามา นี่ครับ ชั้นสามนี่ครับ มุมนี้ครับ ร้านลับ บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้นะครับ ผมก็ไปซื้อข้าวเซเว่นกินนะครับ แต่ว่าผมเจอแล้วครับ จะเปิดประมาณ เอ่อ น่าจะ เขาบอกเปิดเท่าไหร่นะ ตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งก็จะเปิดแล้ว ตอนนี้ผมรอจะตีห้าครึ่งอยู่นะ อีกไม่กี่นาทีนะ วันนี้ ร้านเมจิกอร่อยนะครับ นี่กับข้าวเริ่มต้น หกสิบบาทนะครับ หกสิบบาทข้าวราดแกงนะ น้ำดื่ม สิบบาทนะ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ สี่สิบบาทนะ อ่า ได้เลย แนะนำครับ กับข้าวหนึ่งอย่าง หกสิบ สองอย่าง เจ็ดสิบ สามอย่าง แปดสิบ อ่า มี มีชาด้วย โอ้ จิชูที นี่ครับ มุมนี้ครับ นี่นะครับ กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ สี่สิบบาทนะครับ น้ำ สิบบาท ข้าวแกง หนึ่งอย่าง สิบบาท ที่ประตูออกอาคารจอดรถ ที สอง นะครับ อยู่ชั้นสาม งานผู้โดยสารขาเข้านะครับ นี่ครับ ชั้นสามนะครับ เลย เอ่อ เยื้องๆกับโครงการหลวงนะครับ นะครับ แถวเซเว่นนะครับ ลึกเข้ามาข้างใน ได้เลยเริ่มประเดิมได้ยังครับ เริ่มประเดิมได้ยังครับ หรือว่ารอสักพักครับ เริ่มประเดิม อ๋อ ต้องรออีกสักพักนึงครับ มาชมก่อนว่ากินอะไรดีนะ นี่จะมาประเดิมก่อนนะครับ นี่เมื่อกี้ผมได้กินหน่อไม้ดองไม่มีนะครับ ไม่มีหน่อไม้ดอง อ๋อ เป็นแกงขี้เหล็กนะครับ ตามสูตรครับกะเพรา กะเพราแล้วกันนะครับ กะเพราราดข้าว หนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ เกาเหลา เอ้ยก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วเหรอ
ได้ยังครับ อ่าก๋วยเตี๋ยว หมู อ่ามีมีเส้นหมี่ครับหนึ่งครับ นิโน่
เตี๋ยวหนึ่งนะคะ
ครับก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง
แล้วก็ข้าว
ครับข้าวหนึ่งอ่าประเดิม
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ประเดิมร้านแรกครับ
ผู้โดยสารที่ลงทะเบียนผ่านระบบสแกนใบหน้าเรียบร้อยแล้ว กรุณาใช้ช่องทางพิเศษ
กะเพราราดข้าวหนึ่งอย่างหกสิบบาทแล้วก็
สำหรับผู้ลงทะเบียนใบหน้า ขอบคุณค่ะ
บะหมี่
Attention
เส้นเล็กครับเส้นเล็กน้ำใสสี่สิบบาท
passenger who has completed passenger registration, please use the biometric service.
หนึ่งร้อยบาท เปิดร้านวันแรกตอนนี้
Thank you.
เมจิกอร่อย มุมลับดอนเมืองแล้วกันครับ นี่ นี่ location ดีด้วยนะครับตรงนี้ ดูกระเป๋าเราด้วย ครับ อืม เมจิกอร่อย